สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมบอยฟอร์ดรถแต่งสุรต่านนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งมอบนะครับรถพีเตอร์นะครับ FC พัทลุง เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับขับ 2 แต่งสุรต่านรอบคันวัยรุ่นดูไบข้างหลังนี้เลยนะบอกได้เลยว่าคันนี้หล่อมากๆครับ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยาง wrap ไฟสีชารอบคันเลย มาแล้วครับผมกับรุ่นสปอร์ตแต่งสุรต่านนะครับรถคันนี้เป็นของพีเตอร์ FC พัทลุงนะครับบอกเลยว่าราคารถ 1,507,000 บาท แต่งอีก 400,000นะครับจัดทรงสวยๆให้แบบนี้เลยมาเดี๋ยวบอยขออนุญาตพาไปดูรอบคันก่อนที่จะรีวิวกันทีละจุดนะครับ คันนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กนะครับแล้วก็ใส่ปั๊มเบรกไฟฟ้าแล้วก็โหลดอีก 2 นิ้วนะครับ เรียกได้ว่าวัยรุ่นดูไบมาเองเลยนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีการ wrap สีชาในส่วนของไฟให้ด้วยทำให้หลังรถเนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้นเนาะในส่วนของไฟ ตรงนี้ผมก็มีบริการ wrap ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยรอบคันเลยนะครับ นะใครชอบทรงแบบนี้ก็สามารถสอบถามบอยได้นะมีแนวทางการแต่งหลายแบบให้เลือกคันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพามาแนะนำทีละจุดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ 1,507,000 บาทเป็นราคาตัวรถเดิมๆนะครับในส่วนออปชันเนี่ยมีกล้องหลังเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังพร้อมเลยแต่ถ้าเราดูเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแท็บนะครับบวกอีก 58,000 บาทตรงนี้เราได้ออปชันเพิ่มขึ้นมาคือกล้องรอบคันแล้วก็เซ็นเซอร์เทียบเท่าตัวท็อปได้เลยนะโอเคคันนี้นะครับก็กระจังหน้าเป็นของ FORD นะครับกระจังหน้าของ Ford เนอะ Raptor V6 ส่วนไฟตรงนี้ก็เป็นไฟ mini LED 3 จุดนะครับสามารถเลือกสีได้สีขาวหรือว่าสีส้มแต่คันนี้ลูกค้า request มาเป็นสีส้มนะ ทำให้ตัดกับในส่วนของไฟหน้าเพราะว่าคันนี้เนี่ยไฟหน้าเป็น LED projector สีขาวตัดสีส้มนะครับตรงนี้ก็สวยๆเลยส่วนชุดแต่งก็จัดเป็นทรงวิกเตอร์นะครับ ทรงสุดหล่อตลอดกาลของเอเวอเรสต์นะครับทรงนี้บอกเลยว่าหล่อดูดีนะเรียบๆหรูๆเราสามารถเลือกสีได้จะเอาเป็นสีดำด้านหรือว่าเป็นสีดำเงาแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ มีชุดครอบให้ครบเลยส่วนด้านข้างนะครับ คันนี้ก็ใส่เป็นยางโตโยนะครับ Toyota Open Country ซีรีส์ของเขาก็เป็น 275/55 R20 นะครับขนาดยางเป็นยาง RT นะครับ Rugged Terrain นะครับสามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิว ดอกยางเขาก็จะหนาๆหน่อยนะครับตรงนี้เลยสามารถลุยออฟโรดได้ลุยท้องถนนทั่วไปได้นะพื้นดำหรือว่าดินแดงเนี่ยวิ่งได้หมดเลยสำหรับยาง RT ตัวนี้ ส่วนล้อแม็กครับตรงนี้ก็เป็นล้อแม็กของ A Vampire นะครับ สีดำเนาะดีไซน์ก้านยาว เราสามารถเลือกสีได้แต่ถ้าชอบดุๆนะครับเหมือนเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันสีดำถ้าเราแต่งเป็นล้อแม็กสีดำด้วยมันจะคุมโทนสวยๆกำลังดีครับตรงนี้พีเตอร์ก็ ให้เกียรติผมจัดทรงให้เลยนะครับแบบว่าโยนเงินให้เซลล์อยากแต่งแบบไหนก็แต่งได้เลยนะตรงนี้บอยก็จัดทรงให้เลยนะคุมโทนให้ทั้งคัน ส่วนปั๊มเบรกนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกสีได้ เป็นปั๊มเบรกขนาด 19Z นะครับคันนี้จานอยู่ที่ 405/380 ตรงนี้สามารถเลือกขนาดได้ 19Z 20Z 21Z ก็ได้แต่ถ้าแต่งใน Everest นะครับบอยแนะนำว่า 19 กับ 20 เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะขนาดจานนี้ก็เหมือนกันไม่ใหญ่เกินไป นี่ครับจาน 405 เนอะ สวยๆนะครับตรงนี้ก็เพิ่มสมรรถนะในการเบรกด้วยสำหรับเจ้าปั๊มเบรกไฟฟ้าตัวนี้ มาเรามาดูกันต่อในส่วนช่วงล่างนะครับ คันนี้ก็ดูเป็นโช้คของ Profender นะครับสีแดงจัดเป็นตัวท็อปนะครับ 2.5 OEM มาพร้อม sub tank 8 ระดับนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับในส่วนของ sub tank นะครับว่าเราจะเลือกความนุ่มหรือความแข็งระดับ 1 ถึงระดับ 8 เราสามารถเลือกได้ นะตรงนี้จะอยู่ใต้ท้องรถนิดนึงนะครับกล้องอาจจะถ่ายเห็นยากนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าจัดเป็นตัวท็อปเลยนะแล้วก็โหลดอีก 2.5 feeling นะครับก็จะต่ำๆประมาณนี้นะครับคือเดิมๆเนี่ยรถทรง PPV อ่ะจะค่อนข้างสูงแต่ตรงนี้เราก็โหลดเพื่อให้ได้ feeling เป็นรถ แนวรถสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ให้อยู่ในหมวดทรงดูไบนะฮะวัยรุ่นดูไบ <laughs> ใครชอบแนวนี้ก็จัดได้นะครับสวยๆหล่อๆ เท่ๆเข้มๆนี่ครับด้านหลังก็มีปั๊มเบรกไฟฟ้าด้วย ตัวนี้ครับจะมีปั๊มเบรกทั้งหมด4ตัวรอบคันนะครับแต่ในส่วนของปั๊มไฟฟ้าตัวนี้จะมี2ตัวคู่หลัง ช่วยทำให้ระยะในการเบรกเนี่ยดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ทางเราเนี่ย มีบริการติดตั้งให้พร้อมเลยจะเลือกเป็นสีเขียวสีแดงสีส้ม หรือว่าสีเหลืองก็สามารถทำได้ ส่วนด้านหลังนี้ครับก็ได้ทำการ wrap สีชาไฟเหมือนกันนะครับ wrap ให้ด้านหน้าและด้านหลังเป็นการ wrap smoke สีนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความสวยความโดดเด่นให้กับเจ้ารถสปอร์ตคันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นชุดแต่งทรงวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับสำนักวิกเตอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยมาพร้อมกับปลายท่อแปดเหลี่ยมนะครับสองฝั่งตรงนี้เป็นท่อแต่งนะครับท่อจริงเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเนาะชุดแต่งเราก็มีให้เลือกหลายทรงนะครับพี่ๆ ทรงวิกเตอร์ AKC Landon 1 หรือว่าจะติดเป็นกระจังหน้าของ Raptor เหมือนคันนี้ก็ได้ นี่ครับเซ็นเซอร์หลังก็มี4จุด เซ็นเซอร์หลัง4เซ็นเซอร์หน้า4นะครับสำหรับสปอร์ตคันนี้ ออปชั่นครบๆนะครับราคา 1,507,000 บาทราคานี้ไม่รวมแต่งนะครับถ้าแต่งทรงประมาณนี้งบอยู่ที่เท่าไหร่ตีไว้สัก 400,000 ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ย เราไม่สามารถตีงบกลมๆได้ต้องดูว่าคุณพี่เนี่ยเลือกเป็นปั๊มเบรกขนาดเท่าไหร่ล้อของอะไรขนาดเท่าไหร่ด้วยยางยี่ห้ออะไร แต่ถ้าแต่งแนวนี้ครับคือบอยตีเลยไม่น่าเกิน 400,000 ตรงเนี้ยบอยสามารถจัดงบให้ได้ โอเคครับผมหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจออกรถแต่งหล่อๆแนวสุลต่านแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามบอยได้นะครับ 0805446004 บอยประจำการอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนะครับตรงนี้ก็อยากได้รถแบบไหนสีไหนทักเข้ามาปรึกษาสอบถามได้บอยมีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะครับหรืออยากแต่งสุลต่านแบบนี้บอยก็จัดให้ได้นะครับสวยๆเลยเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถนะครับโอเคสำหรับวันนี้บอยต้องขอตัวก่อนไว้พบใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ